สวัสดีครับผม ก็วันนี้พี่ชายผมเมียคืนดีครับ ได้4,000คืนมาแล้ว เนี่ยพี่ชายผมยิ้มแฉ่งเลย เนี่ยดูเนี่ยเมียคืนดีแล้ว เราตัดไปที่Z8ของเราดีกว่า ก็คันนี้เป็นคาวาซากิ Z8 นะครับผม อันนี้เป็นสีน้ำเงินดำนะครับผม คันนี้เป็นตัว limited เลย คันนี้ของแต่งพอมีมานะครับ อย่างแรกเลยหลักๆ ชิวหน้านะครับผม ชิวหน้าดำนะครับผม แล้วก็นี่ครับ การ์ดหม้อน้ำสายเบรกมาด้านบนแฮนด์นะครับผมเป็นไทเท กระจกปลายแฮนด์ฝาปิด กระปุกน้ำมันเบรก การเบรกก้านคลัตช์ไล่ออกมาเป็นท่อ AR นะครับผมคันนี้ แล้วก็มีครอบแทงครับ ของคาวาตรงรุ่นเลยซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน อันนี้ได้มาอยู่27,000นะครับผม มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง เสียงก็จะเดินดุๆหน่อยเดี๋ยวผมให้ฟังก็คันนี้บิดติดมือมากเลย เสียงดุมากเลย ก็สำหรับรายละเอียดคันนี้เดี๋ยวผมทิ้งเนี่ยไว้ให้ใต้เว็บนะครับผมสำหรับท่านใดสนใจติดต่อรถติดต่อได้ทางเพจ RR superbike นะครับผมหรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์นะครับ ก็ตอนนี้พี่ชายผมได้ตังค์คืนแล้วเขาก็happy แล้วก็เงินไปลงบายเนี่ยล่าสุดเพิ่งเสียบอลไป5,000เนี่ย แทงแมนยูแต่แมนเชสเตอร์ชนะแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ